สวัสดีครับ อยู่กับผมจอเจียวจ้าวเช่นเดิมนะครับผม ต่อจากภาคที่แล้วเนาะภาคหนึ่งนี่ก็เป็นภาคที่สองนะครับผม เกริ่นในหัวข้อประมาณว่าเตือนๆกันหน่อยเรื่องความรักนะครับผมสำหรับคนที่มีความรักในช่วงนี้ ดูๆกันหน่อยแล้วกันนะครับผม วันนี้เราจะเกริ่นในหัวข้อเรื่อง ประมาณว่า ความรักที่เต็มไปด้วยความลับนะครับผมบางคนอาจสงสัยมันเหี้ยอะไรวะความรักที่เต็มไปด้วยความลับ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะครับผม เอาง่ายๆนะอย่าเอายากนะครับผมเดี๋ยวลูกออกมาจะหล่อเกินเหตุสวยเกินเหตุนะครับผมอ้าวไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับผมปล่อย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  เราเลิกลามกกันสักพักแล้วกันนะครับผม เอาง่ายๆแล้วกันนะประมาณว่าความรักที่เต็มไปด้วยการโกหกนะครับผม สำหรับใครที่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ ทำใจหน่อยแล้วกันนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างแบบโอ้อยู่ด้วยกันเนี่ย รักกันดีเหลือเกินรักกันแบบจะกลืนกินจะกินหัวกระบาลอยู่แล้วจะกินหัวกระบาลกันซะให้ได้เลย แต่พอลับหลังเนี่ยโอ้จาก ฝ่ามือเป็นหลังมือจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากส้นตีนเป็นส้นตีนแตกอะไรประมาณนี้เลยนะครับผม แรงแต่ไม่โดนตัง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 ป้องป้องป้อง <laughs> มีซาวสักนิดแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็คือแบบว่า คนเราเวลาอยู่ลับหลังกันไม่รู้หรอกครับว่าจะแบบจะปิดบังหรืออะไรกันแบบ อะไรกันบ้างนะครับผม อาจจะปิดบังเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบหลายอย่างนะบางคนโกหกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น อยู่ด้วยกันเนี่ยแบบโอ้ยรักกันเหลือเกินบอกรักอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอลับหลังเนี่ยแบบ คุณเคยเจอไหมเวลาโทรไปเนี่ย แบบปิดเครื่องบริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to Cross Bank Service กรุณาฝากข้อความเสียงหลังได้ยินเสียงสัญญาณนี้โอ้อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ แบบ พอแบบปุ๊บ มีข้อความเข้าที่แบบบอกว่าสามารถติดต่อได้แล้วแล้วเราโทรไปถาม บอกว่าทำไมถึงปิดเครื่องอ่ะ เนี่ยแบตเขาหมดเอาเชี่ยอยู่ทั้งวันทำไมมึงไม่ชาร์จถูกปะ ถูกไหมโอ้แม่งโคตรเลวอ่ะเนาะคนเราเนาะแม่งโกหกกันหน้าด้านๆเลยมุกนี้ใครก็ใช้ครับผมยังใช้เลยตึงตึงตึงปอยปอยปอย ใช่ครับมุกนี้ใช้หลายคนมากใครๆก็ใช้ครับมุกนี้เป็นที่นิยมนะครับ กดไลค์ได้ไปประมาณล้านคนแล้วครับมุกนี้ แต่ว่าความจริงก็ คนเราสองคนเนี่ยคบกันเนาะมันอยู่ที่คนสองคนนะอาจจะมีสองสามคนนี่คงไม่ใช่แล้วเนาะมันคงต้องเลิกแล้วแหละ ถูกปะ เนาะ แบบมีสาระสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปสำหรับภาคที่2นะครับผม คนเราอ่ะคบกันอ่ะความรักมันอยู่ที่คนสองคนนะครับผมถ้าเกิดมีคนที่สามเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว คือจะไปก็บอกตรงๆนะครับผมอย่าโกหกกันเลย ปิดบังอะไรผมว่ามันไม่ควรหรอกครับมีอะไรก็บอกตรงๆเถอะ เนาะ แบบ ยังไงอะจากที่แบบว่า เลิกกันแล้วยังมีความผูกพันแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันแบบเนี้ย บางคนแบบรักมากก็เกลียดมาก แบบแล้วยิ่งจะมาโกหกกันปิดบังกันแบบเนี้ยอาจจะแบบว่าประมาณว่า แม่งกูเกลียดมึงว่ะอะไรแบบนี้เลยก็มีนะครับผม อันนี้ผมเคยเจอมาหลายหลายบุคคลแล้วนะครับผมเคยเห็นมาด้วยตัวเองนะเหตุการณ์แบบเนี้ยผมก็อยากจะฝากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แบบบางคนแบบ แบบ แม่งเอ้ยแบบเลิกกันแบบ จากที่แบบว่าจะยังเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาคิดถึงเรื่องที่แบบเขาโกหกเราอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะเกลียดเลยก็เป็นไปได้นะครับผม โหแต่บางคนแบบพูดแบบนี้นะ เฮ้ยไปเลยเหี้ยไสหัวไปหันตูดมา ปล่อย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 ตุรุงตุรุงตุรุง อันนี้เขาไว้ใช้กับกระเทยนะครับผมขำๆหน่อยละกันนะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับผมก็ขอให้ไต่ตองดูสักนิดนึงสำหรับคนที่มีความรักนะครับผมมีอะไรอย่าปิดบังนะครับเปิดเผยกันตรงๆความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ